อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ใน map Sword Warrior เนาะเดี๋ยวนี้เรามาพูดถึงอัปเดต หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดสี่ หน่อยนะครับผมอ่า ก็อัปเดตนี้นะก็ไม่ไม่ได้มีอะไรเยอะเนาะเหมือนเป็นแค่อัปเดตเสริมเข้ามาเนาะจริงๆมันต้องขึ้น หนึ่งจุดแปด เนาะถึงจะเป็นอัปเดตใหญ่นะครับซึ่งอัปเดตนี้นะจะเป็นอะไรที่ค่อนข้าง เพิ่ม stat เราซะมากกว่าเนาะเออเรื่องแรกนะครับก็ฮีโร่นะสามารถใส่ประดับได้แล้วนั่นเองนะครับแต่ประดับเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ฮีโร่ตัวนั้นเนี่ยสามารถใช้เอฟเฟกต์นั้นได้เนาะเออถ้าทำได้เนี่ยก็ถือว่าโกงเนาะเออซึ่งไม่งั้นเนี่ยพี่ก็ไม่จำเป็นต้องแบบใส่ไอ้เจ้าเพชรเนาะใส่ฝากไว้เลยเนาะแล้วมันก็บวกเพชรแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้บวกนะครับก็มันเป็นแค่การแค่เพิ่ม stat แค่นั้นเองเนาะเดี๋ยวเรามาอธิบายเนาะวิธีการใส่นะครับวิธีการใส่เราก็แค่กดสีส้มๆตรงนี้เนาะแล้วก็กดใส่นะครับผม แค่นั้นเองง่ายๆนะแต่เดี๋ยวเรามาอธิบายเรื่อง stat ก่อนนะครับให้เข้าใจเนาะอย่างแรกนะครับ stat เนี่ยจะมีสองช่องเนาะจะมีช่องซ้ายกับช่องขวานะครับช่องซ้ายเนี่ยก็คือเมื่อเราใส่ตัวละครนะครับ stat เนี่ยจะบวกเราให้เรานะครับแต่ช่องขวานะครับเมื่อเรามีตัวนั้นนะครับเราจะได้ stat นี้ทันทีเลยนั่นเองเนาะอืมซึ่งประดับก็เช่นเดียวกันครับก็จะมีสองประเภทเนาะจะเป็นประเภทที่เอาไว้ใส่ตัวละครแล้วบวก stat ข้างบนนะครับกับเอ่อ บวก stat ข้างล่างเนาะเออจะแยกกันประมาณนี้นะครับก็ง่ายๆเนาะเวลาน้องอยากจะเอาตัวไหนออกมาเล่นอย่างเงี้ยนะครับแบบของพี่สองตัวเนี่ยก็หา stat ที่มันบวกเอ่อ stat ข้างหน้าเนาะเออก็มาดูประดับเนาะว่าอันไหนมันบวกข้างหน้าก็เอาอันนั้นมาใส่นะเออก็เอาให้มัน match กันด้วยนะก็คือมันต้องเหมือนกันนะครับผมเนาะแต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับน้องไม่ได้อยากจะเล่นตัวนี้ น้องก็หา stat ที่มันบวกเอ่อ บวกบวกเราให้เราโดยตรงโดยที่มันไม่ต้องใส่นะครับผมก็คือ stat ช่องข้างล่างเนาะเช่นก็เจ้าตัวเพิ่มคีเนาะก็ง่ายๆนะก็ถ้าเราเอามาเล่นอยู่แล้วเราก็ใส่เจ้าเบบี้มังกรไปแต่ถ้าเราไม่ได้เล่นนะเราก็ใส่ไอ้ประดับเพชรเนี่ยเข้าไปแค่นั้นเองนะครับผม แค่นี้ก็สามารถบวก stat ให้เราได้แล้วเนาะซึ่งพี่ก็จะใส่ประมาณเนี้ยอืม แต่บางอันเราไม่มีนะเราก็ต้องไปหาประดับเพิ่มเนาะซึ่งตรงเนี้ยจะได้เปรียบก็คือเรื่องเอ่อทั้งคนที่เติมฮีโร่นะครับครบทุกช่องนะครับแล้วก็คนที่เติมซื้อประดับเนี่ยจะได้เปรียบเรามากๆเลยนะครับผมเนาะอันนี้พี่เริ่มเห็นความแตกต่าง ระหว่างคนเติมกับคนเรียกต้องว่าคนเติมหนักกับคนเติมแบบเติมแค่เอา game pass อะมันจะเริ่มเห็นความแตกต่างกันแล้วนะสำหรับอัปเดตนี้นะครับผมซึ่งพี่ก็แปลกใจอยู่เหมือนกันว่าทำไมถึงเน้นฉีกขนาดนี้นะเออ ต่อมานะครับผมพวก Limited นะครับผมอ่าพวกเอ่อ Title ไม่ใช่ Title Titan เอ่อ Speaker Man กับ Titan Camera Man นะครับผมก็ตอนนี้มาอยู่ในร้านค้า shop แล้วนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้พี่ไม่รู้นะว่าขายใน Robux หรือขายธรรมดานะใครรู้ก็เมนบอกได้นะครับ ต่อมานะครับผมนั่นก็คือดาบสองอย่างนะครับผมอ่าแล้วก็ประดับใหม่หนึ่งประดับเนาะเดี๋ยวเราอธิบายเรื่องดาบก่อนดาบนะครับก็จะมีของ Endless เนาะก็คือเอ่อประดับที่อยู่ในหอคอยนะพี่ขออนุญาตเรียกเป็นหอคอยแล้วกันนะครับผมเออ ส่วนใหญ่เขาจะเรียก Endless Endless กันนะอ่านี่ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับซึ่ง damage เขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หมื่นสี่พัน เลยนะอ่าขายห้าร้อยนะครับเราก็ใช้เพชรเนี่ย สองหมื่นห้าพัน นั่นเองนะครับผม เออแล้วเราก็สามารถซื้อมา craft ได้นะครับผมเนี่ยของพี่ก็อยู่ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูดาบมาหน่อยดีกว่าหน้าตาเป็นจังใสนะอ่าอันนี้สวยอยู่พอสมควรนะมีเอฟเฟกต์แป๊ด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 เลยนะคนดู เอออ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมอ่ะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างเนาะ ดาบนะครับก็มันจะเป็นของอีเวนต์นะซึ่งพี่ไม่รู้นะครับว่ามันทำยังไงนะถ้าใครรู้ก็เม้นบอกด้วยละกันนะเออแต่พี่คิดว่ามันน่าจะยังไม่ถึงเนาะอีเวนต์น่าจะเป็นอีเวนต์ของตรงข้างหน้านั่นแหละนะครับผมซึ่งตอนนี้เหมือนยังไม่ได้เอาเข้ามานะครับแล้วก็ต่อมานะครับประดับเนาะประดับเนี่ยจะอยู่ในอีเวนต์ star ตรงนี้เนาะก็ง่ายๆครับก็อารมณ์แบบว่าหนึ่งวันเนี่ยเราก็เข้ามากดรับตรงนี้นะครับผมซึ่งมันก็แล้วแต่นะครับแต่มันจริงๆแล้วเนี่ยมันคือยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วเราก็มากดรับทีหนึ่งเนาะก็จะหมดก็ประมาณเดือนหน้านะครับก็พยายามรีบมารับละกันเนาะมันใช้เวลาถึงตั้งสิบสองวันเลยนั่นเองนะครับพี่ว่ามันใช้ค่อนข้างเยอะคือเราต้องมาเล่นแล้วเราต้องมากดตลอดนะเออซึ่งประดับนี้นะครับพี่ก็จะอธิบายให้ฟังเนาะก็ไอ้ Titan Speakerman เนี่ยมันจะปกติมันจะยิงทีละนัดใช่ไหมเวลามันใช้ skill อ่ะเวลาเรียกมันออกมานะครับแต่ถ้าใส่อันนี้เข้าไปนะครับมันก็จะยิงสองนัดแค่นั้นแหละ <laughs> ก็ต่อมานะครับผมอันนี้ก็รู้สึกค่อนข้างดีอยู่เหมือนกันนะนั่นก็คือล็อกดาบกับล็อกเอ่อ ออร่าได้นะซึ่งปกติเนี่ยเราเล่นกันอ่ะมันมันล็อกไม่ได้ใช่ไหมแล้วบางครั้งเนี่ยเราเผลอไปลบนะครับพวกของอีเวนต์นะครับผมซึ่งพี่ก็ เคยลบดาบอีเวนต์สีแดงไปแล้วด้วยนะเออพี่ก็ลืมนะครับผมเออตอนนั้นนะก็แบบกดรีบๆกดไปนะครับแล้วก็ออร่านะครับเราก็สามารถล็อกได้อันไหนที่เราอยากจะเก็บไว้เนาะเออเผื่อเราได้สีรุ้งมาสัก สองสามอันอ่ะเออแล้วเราแบบอยากกดฟิตทีเดียวเลยนะเออซึ่งตอนนี้ก็มีเพิ่มระบบแบบกดทีเดียวหมดมาด้วยนะครับผมอ่ะซึ่งมันน่าจะเขียนบอกอยู่ตรงนี้นี่นี่นี่ออร่าออร่าเลเวลนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวอธิบายให้ฟังเลยแล้วกันเนาะตรงนี้ก็ง่ายๆครับเรากดตรงเลเวลเนาะมันก็มีแบบทั้งหมดเลยนะครับก็คือตรงนี้นะหรือจะเลือกระดับนะครับก็กดตรงนี้นะครับแล้วแบบเอาแต่เอา common นะครับผมอะไรประมาณนี้เนาะแค่นั้นเองนะครับมาเดี๋ยวเราทำให้ดู นี่อ่ะเอาแต่ common นะครับเนี่ยเห็นไหมเออซึ่งอันนี้ก็ค่อนข้างดีเนาะเออแบ่งไปเลยเนาะแต่ละระดับ นี่ไงแค่นั้นเองนะครับผมช่องมันก็จะโล่งมากขึ้นประมาณนี้นะ ซึ่งเมื่อก่อนก่อนหน้านี้นะครับใครที่มาเก็บเวลเยอะๆแบบโดยที่ไม่มีแบบ auto อย่างเงี้ยกดทีละอันเหนื่อยมากนะครับพี่แรกๆพี่ก็อยากจะด่าอยู่ทำไมมันไม่ทำมาเลยวะนะเออแล้วก็ต่อมานะครับก็เพิ่มเอฟเฟกต์นะครับผมเกี่ยวกับ เออเขาเรียกว่าไงอ่ะทำให้ภาพสวยขึ้นในตรง option อ่ะต้องพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับผมอ่ะถ้าเราปิดอ่ะมันจะมีความแตกต่างไหม พี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันปิดแล้วมันแตกต่างเนี่ย อ่ะ มันแตกต่างไหมอ๋อเนี่ยเนี่ยเห็นว่าเป็นแสงมืดๆตรงนี้ไหมไม่รู้ดิคนดูเห็นหรือเปล่า พี่ยังเห็นอยู่นิดนิดนึงอ่ะ เออก็คงไม่เยอะมากนะครับผมแต่ก็เพิ่มเข้ามานะครับสำหรับฟังก์ชันทำให้ภาพสวยขึ้นประมาณนี้แล้วกันเนาะต่อมานะครับเขาก็พูดถึงไอ หอคอยเนี่ยแหละครับเกี่ยวกับบอสเนาะเออซึ่งน่าจะมี skill ใหม่หรือเปล่าอันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจนะเออแล้วก็อันสุดท้ายเนาะก็คือฮีโร่นะครับจากปกติตีไม่คีนะครับตอนเนี้ยมันจะดู stat เราด้วยถ้า stat เราเนี่ยบวกเอ่ออัตรา critical เกินแบบ ง่ายๆอัตราเหมือนกับที่คนตีอ่ะเออปกติ ฮีโร่หรือ ไอเพจเราเนี่ยมันจะตีไม่ติดคีนะแต่ตอนนี้ตีติดคีแล้วเดี๋ยวพาไปชมกันนะครับผมซึ่งแน่นอนครับว่าไอ้ Titan Cameraman ตีโคตรแรงนะเวลาเป็น skill ไฟอ่ะเห็นที่มันพ่นไฟปะเออคือคือมันดีมากเลยพี่เอามาโหตีไป ตีเป็นแสนได้นะครับผม <coughs> ซึ่งมันจะทำให้เราช่วยเราเล่นเนี่ยเห็นไหมดูดิ เออจากปกติถ้า ทำยังไงก็ตีไม่คีนะครับผมเออซึ่งพอตีคีปุ๊บเนี่ยเราสามารถยืนธรรมดาแล้วแบบลุยได้เลยนะเออมันจะทำให้เราผ่านด่านได้ง่ายมากขึ้นนะครับสำหรับมือใหม่นะก็อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับผม พี่ก็คิดว่า เร็วๆนี้เขาก็น่าจะเพิ่มฟังก์ชันอะไรใหม่ๆเข้ามาอีกนะเดี๋ยวก็รอดูกันแล้วกันเนาะสำหรับอัปเดตนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วแหละมันก็หมดแล้วนะครับผมมันไม่ได้มีอะไรเยอะเนาะก็เป็นแค่อัปเดตเสริมเข้ามานะครับผมแล้วก็รออีเวนต์เนาะอีกห้าวันนะครับซึ่งเดี๋ยวอีเวนต์ใหม่มาพี่ก็จะมารีวิวเนาะแต่เดี๋ยวเร็วๆนี้อาจจะมีไลฟ์เนาะเพราะว่าพี่ก็ต้องหาคนช่วยพาเล่นในคุณแจแหละอืมประมาณนั้นแหละไม่ได้ไม่ได้ช่วยพาเล่นหรอกก็แค่อาจจะมาแบกคนดูได้แค่ประมาณเจ็ดสิบเวนเนาะเพราะพี่ยังไม่ได้เติมสัตว์เลี้ยงนะครับผมอ่าเดี๋ยวรอมีตังค์ก่อนเดี๋ยวจะเติมสัตว์เลี้ยงมาสู้แล้วกันนะครับผมมาช่วยแล้วกันอ่ะประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะสั้นๆคร่าวๆเนาะเพราะว่ามีคนอยากให้ทำอธิบายหน่อยนะจริงก็มีช่องอื่นทำมาแล้ว <laughs> แต่ก็ทำทับไปเลยไม่เป็นไรนะครับผมคลิปนี้ไปแล้วนะครับบายครับ